คืนรักให้ฉันเถอะ ตาจารย์คำลืมตาโปร หันขอบไปมองรอบห้อง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น นอกจากเงาของตะเกียงที่ไหวๆ เขายิ้มเยาะ แค่เสียงลม แต่เมื่อเขาหลับตาลงอีกครั้ง เสียงนั้นกลับดังขึ้นใกล้กว่าเดิม อย่าคิดว่าฉันจะยอมให้คุณใช้ฉันโดยไม่แลกอะไร อาจารย์คำสะดุ้งลุกขึ้นนั่ง เหงื่อแตกพลั่ก ใจเต้นรัว เขาแน่ใจว่าไม่ใช่เสียงในความฝัน ทันใดนั้น ตะเกียงที่วางอยู่ปลายเตียงก็ดับวูบหายไปเอง ในความมืดสนิท เสียงหัวเราะแผ่วๆดังอยู่รอบตัวเขา อาจารย์คำรีบควานหาตะเกียงเพื่อจุดไฟ มือของเขาสั่นเทาจนเศษตะเกียงร่วงลงกับพื้น กลิ่นน้ำมันโชยขึ้นมาปะปนกับกลิ่นอับของห้องไม้เก่า แต่ยังไม่ทันที่เขาจะทำอะไร เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหูอีกครั้ง เสียงนั้นอ่อนหวานแต่แฝงไปด้วยความเย็นเยือก ฉันจะเอาคืน อาจารย์คำสะดุ้งเฮือก สายตากวาดไปรอบห้อง เขามั่นใจว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่ แต่เสียงนั้นกลับดังชัดเจนราวกับมีใครยืน